นี่ครับ จะเด็ดอยู่บน ชาลีและนี่คือซูซี่และนี่อาทิตยา อันนี้คือสตินะครับ ตัวตึงกลับมากันหมดเลยครับเนี่ย ใคร ชื่อ ซอ โอ้ อยู่กันแบบว่า ค่อนข้างจะ รวมกลุ่มกันนะครับส่วนนี้ใคร โอ้ป้อม โอ้วันนี้อยู่กัน ฝั่งนี้ฮะเหมือนจะมีฝน แน่ๆเลยนะครับดูฟ้าแล้วก็ได้พบตอนนี้พบตัวตึง ทั้ง3แห่งบ้านสารพีครบแล้วนะครับแต่เหมือนว่าวันนี้อาทิตยา ไม่รู้จะกลับดาวไปหรือยังนะครับแต่ชาลีก็อยู่ก็กลับมาหาซูซี่ เติม โอ้ ไม่ได้มาดูหลายวันนะคะไม่ได้มาถ่ายหลายวันแต่มาดูทุกวันนะครับวันนี้ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นที่ สามตัวตึงได้กลับมารวมกันนะครับ ส่วนเด็กน้อยน้อยนี่ ผู้ใดครับฝนโอ้ ฝน และนี่ครับนี่กลมๆของครับนี่และนี่ใครพัตตี้ โอ้ ดีใจ แต่รู้สึกก็โพปล่อยเป็นตามวาระเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับ นี่ครับต้าครับ อาทิตยาเหมือนกับว่าเขาอาจจะโอ้เหยียบอะไร เหมือนกับว่าเขาจะกลับดาวหอยไปแล้วนะครับ พอรู้จักกันมันก็ผูกพันนะ จริงๆหอยที่บ้านเป๋าอะ มันก็ไม่ได้เยอะ จนรู้สึกรำคาญใจนะครับ แต่ว่า มัน ก็ มีให้มาทักทาย ให้เราได้แบบรู้สึก รู้จักกัน แล้วเขาก็ เป็นวาระเขาก็จะจากไปนะครับ คนที่จากเราไปคนแรกคือแป้งและนี่น่าจะเป็นถ้าไม่แบบผิดถ้าอยู่นั่นแหละ อาทิตยา ขอดูอีกทีนะตะกี้ได้น้ำไปแล้วไม่รู้จะมีความนั่นไหม เนี่ยนะครับ นี่ครับถ้าเขาไม่กลับดาวก็คือเขาก็หลับนะครับแต่ถ้าหลับขนาดนี้เขาไม่เคยหลับขนาดนี้ป๋อคิดว่าอาทิตยาน่าจะ หมดอายุขัยนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ